ลูกอ๊อดอูวีอู วันนี้เสนอตอนสีเผือกไม่ยอมอาบน้ำ
อูวีอูวีอู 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 อูวีอูวีอูว้าว
หนังสือตกน้ำกบน้อยช่วยลุงนอนทีสิ
ลูกออสแสนดีดำน้ำช่วยค้นช่วยหา
ลุงนอนดีใจที่ได้หนังสือคืนมา
พอถึงเวลาก็อ่านหนังสือดีๆอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวีอูวีอูว้าวอูวีอูวีอู อูวีอูวีอู อูวี
อรุณสวัสดิ์ครับพ่อ
อืม อรุณสวัสดิ์ลูก เอ๋ นั่นแก้มลูกเลอะอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ เมื่อวานน่ะผมกับสีนินน่ะเล่นขุดหาสมบัติกันครับ
อืม นี่ ลูกยังไม่อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานเหรอ
ผมมาอาบน้ำตอนเช้าเมื่อวานแล้วครับ
อืม สีเผือก ลูกต้องอาบน้ำวันละ2 ครั้งนะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็น
โอ้ย แต่คุณพ่อครับวันนี้อากาศมันหนาวมากน้ำมันต้องเย็นเจี๊ยบแน่ๆเลยครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วนี่ครับไม่เห็นต้องอาบน้ำเลยอะ
ถ้าเราแค่แช่ในน้ำแล้วไม่ถูสบู่ ก็ไม่เรียกว่าอาบน้ำหรอกนะลูกนะ
แต่วันนี้ผมหนาวหนาวนี่ครับ
ถ้าอย่างนั้น ลูกก็ไม่ต้องกินข้าว
อ้าว ผมไม่กินข้าวก็ได้ครับงั้นผมไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า
ไม่มีเพื่อนคนไหนอยากเล่นกับคนที่ไม่อาบน้ำหรอกนะลูก
สีนินสีรุ้งออกไปเล่นกันเถอะ
พวกเรายังออกไปเล่นไม่ได้นะพี่สีเผือก พวกเรายังไม่ได้อาบน้ำเลยอะ
เสียงอะไรนะพี่สีเผือก
<laughs> เสียงท้องร้องของพี่เองอะจ้า
อ้าวพี่สีเผือกยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเหรอคะ
พอดีอะพี่อะอยากรีบออกมาเล่นน่ะก็เลยไม่ได้กินข้าวเช้ามา
ไม่เห็นต้องรีบเลยนี่นาพี่สีเผือกสายๆค่อยออกไปเล่นก็ได้นะ
ใช่ค่ะพี่สีเผือกไปกินข้าวก่อนก็ได้เพราะสีรุ้งกับพี่สีนินน่ะก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แล้วถ้าพี่สีเผือกกินข้าวเสร็จเราค่อยไปเล่นกันนะ
ก็ได้อะ เฮ้ยจะทำไงดีอะเราไม่อยากอาบน้ำเลยอะ
สีเผือก ไปอาบน้ำก่อนที่จะมากินข้าวนะลูก
ผมไม่ได้อยากจะกินซะหน่อยผมก็แค่ดมๆเอานะครับ
หืมอย่างนั้นเหรอ แต่นั่นน่ะของโปรดของลูกเลยนะ ไม่อยากกินหรือไง
ไม่ครับผมไม่อยากกินผมแค่ดมเฉยๆผมไปเล่นกับสีนินสีรุ้งดีกว่า ลูกๆจำไว้นะจ๊ะกินข้าวเสร็จ จึงจะออกไปเล่นได้นะ
ครับคุณแม่
เอ๊ะ เรายังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยเฮ้ยงั้นเราไปเล่นก็ไม่ได้อะสิ งั้นเราไปกินสาหร่ายที่ขึ้นตรงริมหมู่บ้านแล้วค่อยมาเล่นกันดีกว่าเฮ้ยหิวจัง อ้ายแข็งจัง เฮ้ยอิ่มแล้วไปเล่นดีกว่า
พี่สีเผือกไปทำอะไรมาคะทำไมถึงดู
สกปรกจังเลย
แล้วก็มีกลิ่นตูตูด้วยล่ะ
เอ้ยอุ้ยแล้วที่ตัวก็มีอะไรดำๆขนๆเกาะเต็มไปหมดเลยอะพี่สีเผือก
เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย
สีนินว่าพี่สีเผือกไปอาบน้ำที่บ้านก่อนนะแล้วค่อยกลับมาหาพวกเราอะนะนะนะ
ทำไมลูกถึงมอมแมมกว่าเดิมอีกเยอะเลยล่ะเนี่ยฮะ
ไม่มีใครอยากเล่นกับผมเลยอ่ะ สีนินน่ะ บอกว่าผมมาสกปรก
อืม เพราะลูกไปกินสาหร่ายกลมที่ริมหมู่บ้านมาละสิ ตัวถึงสกรปรกไปหมดอย่างนี้
แล้วความสกปรกจะหายไปไหมครับ เพราะถ้ามันไม่หายอ่ะสีนิลกับสีรุ้งอ่ะเขาไม่ยอมเล่นกับผมแน่ๆเลยอ่ะ เหม็นเหม็น
แค่ลูกอาบน้ำถูสบู่ให้สะอาด พร้อมกับล้างขนให้ต้นสาหร่ายกลมออกไป ทุกคนก็ยอมเล่นกับลูกเหมือนเดิมแล้วล่ะ
จริงเหรอครับคุณพ่อ
จริงสิ ไปทำตามที่พ่อบอกเลยนะ
ครับผมจะไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้แล้วครับคุณพ่อ
เด็กๆทุกคนก็ต้องรักษาความสะอาด อาบน้ำวันละ2 ครั้ง ตอนเช้าและก่อนเข้านอนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กินผักปลอดสารพิษ อายุจะยืน ยืน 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 กินอยู่เรียบง่ายได้ประโยชน์ บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง
อบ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 โอะโอะอบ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 เอะเอะ ลูกกบ ลูกกบ ลูกกบร้องอบอบอบมองหาไม่พบแม่กบไปไหน แล้วเดินหลบหลบหลบ ข้างกอผักตบใหญ่ ลูกกบหัวเราะชอบใจที่มันได้พบหน้าแม่กบอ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 บ